อ่ะนะครับผมกราบสวัสดีครับนะครับผมก็อยู่กับนะครับในเพจ RB Channel เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลค่อนข้างน่าสนใจเยอะนะครับผมแต่อยู่ในระดับทีมชาตินะครับผมวันนี้ทัพตราไก่ฝรั่งเศสนะครับเปิดสนามสตาร์ดเดอฟรองก์นะครับเจอกับทางด้านทัพโคนมเดนมาร์กของแคสเปอร์ฮุนแมนนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าดูมากนะครับเพราะทั้งสองทีมนะครับผมมีฟอร์มการเล่นช่วงหลังที่เกมรุกก็ทำได้ดีนะครับผมเกมรับก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับผมวันนี้อัตราที่เปิดมานะครับฝรั่งเศสค่อนข้างแบกราคาค่อนข้างแพงมากนะครับถึงราคา 1 ลูกนะครับผมบวกกับวันนี้สภาพความพร้อมฝรั่งเศสนะครับผมก็ยังดูมีปัญหาตกการกับการเล่นเกมแดนกลางนะครับขาดหัวใจสำคัญในการจ่ายบอลนะครับการวางบอลยาวอย่างพอล ป็อกบานะครับผมวันนี้มองว่าฝรั่งเศสนะครับความน่ากลัวในแนวรุกจะลดลงไปพอสมควรนะครับผมแต่พอมองถึงแดนหน้านะครับคาริมเบนเซม่าหรือแม้กระทั่งนะครับคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับวันนี้ก็จะได้จับคู่นะครับผมวันนี้แผน 3-4-1-2 จะเล่นหน้าคู่แล้วเป็นอองตวนกริสมันนะครับเป็นหน้าต่ำเป็นคนที่นะครับคอยฉาบฉวยในการเล่นจังหวะที่2นะครับผมวันนี้ไปตามฝั่งทีมเยือนอย่างเดนมาร์กบ้างนะครับเดนมาร์กของแคสเปอร์ฮุนมันนะครับกัปตันเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมก็เป็นกัปตันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมจุดเด่นของเดนมาร์กนะครับมองไปถึงการเกมสวนกลับนะครับเพราะนักเตะส่วนมากมีความเร็วนะครับนักเตะส่วนมากมีความมั่นใจนะครับมองว่าวันนี้ราคาแพงไปครับโอกาสที่คู่นี้จะเป็นผลที่ออกมาเสมอค่อนข้างสูงมากนะครับบวกกับฝรั่งเศสนะครับผมเกมแนวรับยังมีปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นมองไปทางฝั่งของทีมเยือนรองเดนมาร์กนะครับไปที่ราคา 1 ลูกวันนี้มองว่าจะเป็นผลเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ฝากไว้ 1 ตัว 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ